สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับ Ping Jiratchaya อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงลมแรงหน่อยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเข้าเดือนธันวาคมแล้วก็เป็นฤดูหนาวเต็มตัวนะคะ ที่โคราชนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ปิงจะพามาพูดถึงการปลูกบีโกเนียยังไงให้พุ่มสวยใหญ่กอแน่นๆแบบนี้นะคะ อันนี้ที่เห็นเป็นบีโกเนียชมพูกากเพชรนะคะ เพื่อนๆ ปิงก็ปลูกมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ ตรงหน้านี้ก็ประมาณสองกระถางนะคะ ที่ปิงวางติดกันไว้นะคะ ชื่อชมพูกากเพชรจะมาจากลักษณะใบเวลาโดนแสงแดดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ จะเป็นประกายยิบระยิบระยับเหมือน glitter นะคะ เหมือนกากเพชรนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ มาโดนแดดนะคะ ใบจะเป็นประกายสีเงินแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ บีโกเนียเป็นพืชอวบน้ำนะคะ ลำต้นกิ่งก้านของเขาอวบน้ำนะคะ เขาชอบ เป็นพืชที่ชอบน้ำแล้วก็แสงแดดนะคะ เพื่อนๆ ถ้าแดดมากไปก็ใบอาจจะไหม้ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่บีโกเนียที่ปิ๊งปลูกมาที่สังเกตดูคือชอบแสงแดดนะคะ แต่ขอเป็นแดดที่ไม่แรงเกินไป แล้วก็ชอบน้ำสม่ำเสมอนะคะ แต่ไม่ถึงกับแฉะนะคะ เพื่อนๆ การให้น้ำก็คือรดน้ำวันละครั้งนะคะ ดินที่มีความชื้นสูงนะคะ แต่ไม่ถึงกับแฉะนะคะ ห้ามแฉะนะคะ ถ้าแฉะนี่เน่าเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เป็นพืชที่เซนซิทีฟกับเรื่องปุ๋ยเรื่องยามากเลยค่ะ เพื่อนๆ สารเคมีนี่โดนไม่ได้เลยค่ะ อย่างปุ๋ยชีวภาพ อะไรต่างๆที่มันแรงๆเกินก็ไม่ได้นะคะ เป็นพืชที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยมากค่ะ อย่างน้อยก็ออสโมโคสนะคะ ที่ไม่ได้แรงมากนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีที่ส่วนใหญ่ที่แรงๆก็ใส่ไม่ได้เลยค่ะ ใบจะเปื่อยเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นบางทีก็ไหม้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวปิ๊งพาไปดูกระถางอื่นอีกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นกระถางต้นแม่นะคะเพื่อนๆอีกกระถางนึงนะคะ ก็ใหญ่โตมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ดูแลบีโกเนียก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะเพื่อนๆ ให้กอใหญ่ๆแบบนี้ก็คือ เรื่องน้ำเรื่องแสงสำคัญค่ะ ถ้าแสงน้อยเกินไปกิ่งก็จะยืดยาวไม่สวยนะคะ ถ้าอยากให้เป็นพุ่มแบบนี้ก็แดดประมาณครึ่งวันกำลังพอดีนะคะ ก่อนหน้านี้เขาออกดอกไปปิ๊งไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะคะ ร่วงโรยไปแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นช่อดอกเก่าของเขานะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกระถางเล็กๆที่แยกไว้นะคะ มันก็แน่นแล้วนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ใบของเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ บีโกเนียดูแลไม่ยากค่ะเพื่อนๆถ้าเรารู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราก็ ลอง ย้ายดูทำดูนะคะเพื่อนๆถ้าตรงนี้แสงแดด มากไปเราก็ย้ายเข้าร่มแดดถ้าร่มมากไปเราก็ย้ายออกมาตรงแดดรำไรนะคะหาจุดที่พอดีกับเขาเขาก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ การแยกขยายพันธุ์ก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆเราก็จะตัดเอาไหลเขานะคะเขาจะมีไหลนะคะทอดเลื้อยไปเรื่อยๆวนๆแบบนี้ในกระถางแล้วก็ตัดนะคะเพราะว่าสังเกตนะคะที่ไหลของเขาก็จะมีรากขาวๆออกมาด้วยนะคะเพื่อนๆก็ตัดตามข้อไหลนะคะเอาไปชำในกระถางไว้ใน ร่มลำไรนะคะเขาก็จะติดให้เรานะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่า กอแน่นพุ่มสวยมากๆเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้ปิ๊งขอลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ